มะม่วงสุกดูยังไงนะคะ
เสียงมันจะดังเปี้ยเปี้ยอย่างเงี้ย
แต่ยังไม่จัดใช่ไหมคะลูกนี้
นี่ยังไม่จัดเท่าไหร่เพราะว่านวลมันยังไม่ค่อยขึ้นมาก
อ๋อ ต้องขึ้นนวลขาวๆ ผิว เหมือนแป้งๆ เคลือบ ลูกนี้อ้วนจัง
นี่ที่จริงต้องแก่นะเนี่ย ที่จริงก็ใช้ได้นะพูดถึง
เอา เก็บไว้อาทิตย์หน้าค่ะ
มันก็จะไม่มีพวกอะ
สองลูกนี้ นี่นะคะ แดงจักรพรรดิ หรือไม่รู้ว่าพูดภาษาชื่อภาษาจีนเขาถูกหรือเปล่า อี้เหวินหรือเปล่า ก็ไม่รู้ไม่แน่ใจ ชื่อภาษาจีนเขาแต่ ถ้าบ้านเราจะเรียกเขาว่าแดงจักรพรรดิเขาจะเนื้อส้มหอม พอสุกแล้วหอมมาก แล้วก็หวานอร่อยนะคะ มีลูกค้าติดเหมือนกันที่ได้ทานไปเขาเอาไปทานกับข้าว หวานอร่อยมากนะคะ แล้วก็หอมด้วย
หอมด้วย
แล้วเนื้อเขาจะหนาเม็ดลีบ ลูกค้าจะชอบนะคะ เป็นมะม่วงตัวนี้ อี้เหวินนะคะ หรือแดงจักรพรรดิ
เรามาดูรสชาติ
อันนี้ที่เก็บมาก่อนหน้านี้นะคะ ลูกไหนที่ดังเปี้ยๆสอนดูหน่อยค่ะ โอ้อ้วนมาก ก้นจะอ้วน ตรงนี้จะอ้วนๆนะคะ ให้ดูแล้วก็
แล้วนวลเขาจะขึ้น
เนี่ยเป็นแป้งขาวๆขึ้นทั่วลูก แล้วก็ดีดให้ดูหน่อยค่ะ เสียงดังยังไง ต้องเปียๆอย่างนี้ โอเค นี่ ได้เท่านี้นะคะ
รุ่นแรก
รุ่นแรก ปีที่แล้วได้นิดหน่อย พอได้ชิมให้เจ้าของได้ชิม เพราะว่าเพิ่งลงนะคะ มะม่วงตัวนี้ โอเค